สวัสดีค่ะ The Cartoon Agency เจ้าของลิขสิทธิ์รองเท้าเด็กดิสนีย์ประเทศไทยนะคะ สิบเจ็ด ปีค่ะ วันนี้เราจะมาให้ดูรีวิวนะคะ งานตัวใหม่เป็นตัว MINNIE หัวโตกันใกล้ๆ เพราะว่ามีคนถามน้องผู้หญิงนะคะ มากันเยอะมากนะคะ ด้านหน้านะคะ เป็นน้อง MINNIE น่ารักมากๆ เรามีมาทั้งหมด สอง สี สีบานเย็นแล้วก็สีแดงสวยทั้งสองสีเลยนะคะ และนะคะรุ่นนี้นะคะเราก็จะมีสายหลังให้ดูสายหลังกันใกล้ๆ น่ารักมากค่ะ เป็นคำว่ามินนี่เมาส์นะคะ แล้วก็มีรูปมือแล้วก็เป็นรูปไอคอนนะคะของตัว MINNIE นะคะตัวสายหลังตัวนี้เราจะสามารถปรับด้านหลังนะคะ ใส่เพื่อให้กระชับเท้าของน้องก็ได้ หรือจะมาด้านหน้าก็จะไม่คมแล้วก็ไม่บาดเท้า เพราะว่าตัวนี้เป็นลักษณะอะไหล่ยางนะคะ ความนุ่มนะคะก็นะคะนุ่มใส่ได้สบายเท้าสวยมากๆเลยและนะคะเรามีมาทั้งหมดนะคะสาม group size นะคะ group size แรกก็คือ สิบแปดถึงยี่สิบสาม group size ที่สองนะคะก็คือ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก และนะคะ group size สุดท้ายนะคะก็คือ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า นะคะ ขายดีทุกกรุ๊ปเลยค่ะ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ